สวัสดีค่ะ ชิชานะคะ คลิปนี้นะมีของมารีวิวอีกแล้ว ชิชาเนี่ยเป็นคนที่แบบมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับภูมิแพ้ แพ้ฝุ่นนะคะ เพื่อนๆเคยเป็นกันมาตื่นมาแล้วจะมีอาการแบบคัดจมูกหรือจามน้ำมูกไหลอย่างเงี้ยทั้งๆที่แบบเออเราก็ซักผ้าปูบ่อยนะ แต่ก็คือพอซักแป๊บเดียวก็แบบเป็นอีกแล้วอ่ะก็จะเป็นเพราะแบบฝุ่นหรือพวกฝุ่นละเอียดไรฝุ่นอย่างเงี้ยที่เกาะอยู่ตามผ้าปูผ้าห่ม เลยคิดว่าเราจะต้องมีเครื่องดูดไรฝุ่นมาช่วยแล้วนะคะ แล้ววันนี้ชาก็ได้เครื่องนี้มาค่ะ กับตัวนี้เลย iSuper นะคะ H หนึ่ง Max กล่องใหญ่มาก วันนี้จะมารีวิวตัวนี้ให้ดูค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปเปิดดูข้างในกล่องกันเลย เราจะมาดูข้างในกันนะคะ คือกล่องใหญ่มาก เราทำยังไงดีอะข้างในนะคะก็จะมีเป็นกล่องโฟมใหญ่ ๆ แบบนี้ แล้วเขาก็จะมีแปรงมาให้ด้วย แปรงปัดฝุ่นนะคะ จะมีเป็นคู่มือ คู่มือมาให้นะคะ ก็นี่เลย โอ้ สีสวยมากทุกคน นี่ห่อแบบนี้มาให้ ชิปถุงผ้ามาให้ด้วยค่ะ นี่เลย ถุงผ้าไว้ใส่นะ น่ารักมาก ตัวนี้คือสีขาวแล้วตรงนี้เป็น rose gold อ่ะ สวยมาก คิดว่าแบบหลายๆคนน่าจะชอบสีนี้นะ อย่างที่ชาคือชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสายไฟมาให้ด้วยนะคะ หัวเสียบแบบนี้ อันนี้นะคะสายยาว ห้า เมตรนะทุกคนก็ไม่ต้องกลัวว่าเออเราจะเสียบถึงไหมชาว่ามันก็ยาวอยู่นะ นี่นะคะสายยาว ห้า เมตร เรามาดูส่วนต่างๆนะคะของเจ้าเครื่องดูดไรฝุ่น iSuper H หนึ่ง Max กันค่ะ เอาจริงจากที่ชาสัมผัสก่อนคือสัมผัสแรกเลยนะ คือวัสดุดีมาก ไม่ได้เป็นพลาสติกแบบกองแกงเลยอะ่ะ เอ้ยมันดูดีดูดีมากจริงๆ อันนี้นะคะ แล้วก็ชอบดีไซน์ของเขาด้วย คือการใช้สีอะ่ะแบบสวยมาก อันนี้สาวๆหลายคนน่าจะชอบนะ คือเป็นสี rose gold ตัดกับสีขาว เขาเป็นรุ่นแรกในประเทศไทยเลยนะคะ ที่เป็น duo tank แบบนี้ค่ะ แบบเป็นถังเก็บสองฝั่ง คือฝั่งหนึ่งนะคะเขาจะสำหรับดูดฝุ่น แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเขาจะสำหรับเก็บฝุ่นนะคือเราไม่ต้องแบบกลัวว่าตอนที่เราดูดฝุ่นแล้ว ตัวฝุ่นมันจะแบบไปทำให้เครื่องมันแบบผสมกันมั่วซั่ว คือเขาจะแยกส่วนออกมาดีมากๆเลย เครื่องก็จะได้ไม่พังเร็วด้วย ลดปัญหาการอุดตันของไส้กรอง แล้วก็ยังช่วยระบายความร้อนของมอเตอร์ได้ดีอีกด้วยนะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรองบ่อยๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเขามีจอ แอล ซี ดี ค่ะ แสดงผลขึ้นสถานะในการใช้งานนะคะ ตรงนี้ก็จะแบบว่าเป็นความชื้น ตัวจับเซ็นเซอร์ไรฝุ่นนะคะ แล้วก็มีสถานะการทำงานต่างๆ เขามีมอเตอร์กำลังสูงขนาด ห้าร้อย วัตต์ค่ะ แรงดูดนะคะสูงถึง หนึ่งห หมื่นห้าพัน พี เอ เลยนะคะ บอกว่าขนาดเท่านี้ที่นอนหนาๆ ทุกคนก็สามารถดูดได้ดีเลยนะคะ เรียกว่าเป็นเครื่องดูดฝุ่นที่ทรงพลังมากๆค่ะสำหรับกำลังดูดเท่านี้นะทุกคน ระบบการตบฝุ่นนะคะ แรงถึง สามหมื่นหกพัน ครั้งต่อนาทีเลยค่ะ ที่นอนหนาๆ ผ้านวมหนาๆ เขาน่าจะทำออกมาได้ดีเลยคือดูดฝุ่นออกมาได้แบบมหาศาลมากๆ พูดถึงฐานข้างล่างกันดีกว่าค่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นแถบตรงเนี้ยค่ะรังสี ยู วี ซี นะคะ ที่ช่วยทำลายเชื้อโรคแบคทีเรียไวรัส หรือว่าเป็นพวกยีสต์เชื้อราแบบไรฝุ่นน่ะสามารถทำลายแบบเชื้อโรคต่างๆเหล่านี้ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ พอเวลาเราใช้งานจริงๆนะ ตรงนี้เขาจะขึ้นแทนรังสีออกมาเนอะแล้วเดี๋ยวชิชาจะสาธิตให้ดูนะคะ หาที่วางได้ละ <laughs> โอเคมาคุยกันต่อนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ เขายังมีระบบช่วยลดการเกิดใหม่ของพวกไรฝุ่นด้วยนะคะ ด้วยรังสีอัลตราโซนิกความถี่สูงค่ะ เข้าไปยับยั้งการเจริญเติบโตของไรฝุ่นที่อยู่บนที่นอนปลอกหมอนหรือหมอนอย่างเงี้ยผ้านวมบนเตียงของเราจะเข้าไปช่วยยับยั้งการสืบพันธุ์และการเจริญเติบโตของพวกไรฝุ่น แล้วก็รังสีอัลตราโซนิกที่ชาพูดถึงนะคะ ก็ไม่เป็นอันตรายกับมนุษย์ค่ะและยังมีระบบจัดการความชื้นด้วยการเป่าลมร้อนด้วยนะคะ คือลมร้อนที่พูดถึงเนี่ยเขาจะเข้าไปทำลายการดำรงชีวิตอะของพวกไรฝุ่น เหมือนประมาณว่าเราอะเอาที่นอนไปตากแดดอะทุกคน แต่ว่ากันเชื้อรากันฝุ่นอย่างเงี้ยอันนี้คือบางทีเนี่ยเอาจริงๆเราก็จะยกไปแบบไปตากแดดบ่อยๆมันก็ไม่ไหวใช่ปะยิ่งเราอยู่คนเดียวหรืออยู่คอนโดอย่างเงี้ยแล้วเราจะไปตากแดดที่ไหน เจ้าเครื่องนี้ก็ทดแทนกันได้นะ คือเวลาที่เขาดูดไรฝุ่นเนี่ยเขาจะเป่าลมร้อนออกมาด้วย การเป่าลมร้อนเนี่ยก็จะไปทำลายการดำรงชีวิตของไรฝุ่นนะคะ ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเลยคือตรงนี้ทุกคน เขาจะถอดออกมาทำความสะอาดได้ด้วยนะ เราไม่ต้องจำเป็นต้องซื้อไส้กรองมาเปลี่ยนบ่อยๆเลยให้สิ้นเปลือง เพียงแค่เราถอดออกมาทำความสะอาดก็นำกลับมาใช้ได้แล้วค่ะ แต่ว่าตอนเราทำความสะอาดเนี่ยก็มีการเช็ดให้แห้งหรือตากให้แห้งนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นหัวกดนี่ทุกคนเห็นไหมหัวกดตรงเนี้ย ก็กดได้เลยปุ๊บเนี่ยง่ายมากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น duo tank นะคะ เป็นแทงคู่นี่ตรงนี้นะคะ เห็นตรงนี้ไหมแล้วก็กดตรงนี้ตึ๊บ นี่ออกมาแล้วนี่นะคะก็จะเป็นแท้งที่ดูดฝุ่นกรองฝุ่นเนี่ยไส้กรอง ตรงนี้เอาออกมาได้เลย อย่างเงี้ยทุกคน ตรงนี้เนี่ย เราสามารถถอดออกมานะคะทำความสะอาดซักล้าง ชิชาแนะนำว่าหลังจากทำความสะอาดแล้วเนี่ยให้เอาไปตากแดดนิดนึงเนาะกันเชื้อราขึ้นนะคะ จะดีมากๆเลย ส่วนอุปกรณ์ตัวอื่นเราก็สามารถที่จะเช็ดให้แห้งนะคะ แต่ว่าด้วยความที่อะไรที่เป็นพลาสติกอย่างเงี้ยจะไม่แนะนำให้ตากแดดเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกรอบเอานะคะ อย่างเนี้ยเจ้าแปรงอันนี้ที่เขาให้มานะคะเดี๋ยวชาจะแกะให้ดูเลย แปรงอันนี้เนี่ยหลังจากที่เราถอดไอ้ตัวเนี้ยทำความสะอาดล้างใช่ไหมคะ อันนี้ก็สามารถแบบว่า มาเช็ดเช็ดได้นะเช็ดเช็ดอย่างเงี้ยเช็ดเช็ดเอาโดยที่เอาแปรงของเขาเนี่ยมาทำความสะอาด เวลาใส่กลับนะคะ ก็แค่ใส่กลับไปแบบเนี้ยเนี่ยทุกคนง่ายมากคือสาวๆผู้หญิงทุกคนทำได้แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างเงี้ย อ่ะเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ แล้วก็เอาฝาอันนี้ฝาปิดของเขานะคะปิดไปตรงกับตัวล็อก อ่ะเนี่ยเรียบร้อยละแล้วเราก็ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะง่ายมากเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มที่เปิดตัวแท้งนะคะส่วนปุ่มนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มเปิดตอนเราเปิดใช้งานค่ะเนี่ยช่องตบฝุ่นตรงนี้เขากว้างถึง ยี่สิบสาม เซนเลยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเราแบบไถทำความสะอาดทีนึงคือพื้นที่กว้างมากๆนะคะไม่เปลืองแรงที่เราแบบทำทีละนิดเดียวเนอะอันนี้คือแบบก็เรียกได้ว่าพื้นที่คือกว้างช่วยล่นเวลาในการทำความสะอาดได้ดีทีเดียวค่ะตัวนี้เนี่ยเขาสามารถถอดออกมาทำความสะอาดทุกคนเห็นจุดนี้ไหมจุดสามจุดตรงนี้ดิฉันจะใช้เป็นเหรียญบาทค่ะไข ปึ๊บเนี่ยปลดล็อก ปึ๊บออกมานะคะง่ายๆมากแล้วเราก็หยิบออกมาได้เลย นี่เห็นไหมตัวนี้ก็ล้างอย่างเดียวนะคะไม่ต้องไปตากแดดทำความสะอาดเนาะแล้วก็ตัวตบฝุ่นตรงนี้ค่ะก็ถอดออกมาล้างได้นะคะ ก็ถอดออกมาล้างได้แล้ววิธีใส่ก็คือใส่ให้ตรงล็อกอะค่ะเขาจะมีล็อกเป็นแบบ เป็นล็อกมันอยู่อะแล้วก็แค่ใส่ให้ตรงล็อกนี่นะคะเวลาใส่กลับคืนก็ใส่ฝั่งนี้ก่อนนะคะแล้วเราก็ดันตัวนี้เข้าไปก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแบบนี้ ปิดก็ง่ายๆค่ะใส่ให้ตรงล็อกแล้วก็เอาเหรียญบาทนะคะ หมุนหมุนตรงฝั่งที่เป็นล็อกกุญแจ ง่ายมาก น้ำหนักของเครื่องตัวนี้นะคะเขาหนักเพียงแค่ สองจุดศูนย์ห้า กิโลกรัมเท่านั้นเองตอนที่เราทำความสะอาดหรือยกอะ่ะดิฉันคิดว่ามันไม่ได้รู้สึกว่าหนักมากๆจนปวดแขนล้าแขนหรือไม่แขนเลยนะอย่างชิชาก็คือสามารถถือทำความสะอาดได้ง่ายๆเลยเนอะแล้วเวลาเราทำเนี่ยเราก็ไม่ได้ยกมันตลอดเวลานะทุกคนเราก็แค่วางแล้วเราก็ไถ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้รู้สึกว่าเมื่อยแขนหรือล้าแขนเลยสบายมากๆค่ะก็เดี๋ยวชิชานะคะจะสาธิตการใช้งานแล้วก็จะใช้งานบนที่นอนจริงๆให้ดูเลยว่าเขาเนี่ยดูดฝุ่นยังไงนะคะแล้วก็จะขึ้นสถานะการใช้งานแบบไหนนะคะรวมถึงเสียงรบกวนจะดังหรือเปล่านะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะวิธีการใช้งานนะคะก็แค่เปิดปุ่มตรงนี้นะไฟ ยู วี ซี นะคะที่ช่วยทำลายเชื้อโรคก็จะทำงานทำความสะอาดจากด้านล่างตรงฐานตรงนี้ที่ชาพูดไปเนาะก็เดี๋ยวมาลองทำความสะอาดกันเลยค่ะ ทุกคนเห็นไหม ฝุ่นค่ะเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเมื่อกี้ที่มันขึ้นนะคะก็คือตรงนี้จะเป็นสถานะความชื้นเนอะแล้วก็เป็นสถานะไรฝุ่นขึ้นเป็นสีแดงอ่ะแปลว่าตรงนั้นเนี่ยมีไรฝุ่นอยู่เยอะมากเลยนะคะแต่ถ้าเป็นสีเขียวก็คือว่าเขาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูดฝุ่นเมื่อกี้ไปนะคะ แค่นิดเดียวเองนะทุกคน ให้ดูฝุ่นก่อน คือแบบเยอะมากจนขนลุกอ่ะเนี่ยดูดิ เห็นปริมาณฝุ่นปะเฮ้ย นี่เรานอนกับฝุ่นคือเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ถึงว่าแบบตื่นมาชิชาชอบมีอาการคัดจมูกแล้วก็จามบ่อยมากอะดูดิทุกคนแบบเยอะมากนี่แค่ไถแค่ตรงแบบผ้าห่มเองนะ ยังไม่ได้แบบว่าจริงจังถึงขนาดแบบทั้งที่นอนนะชิชาคิดว่าถ้าทั้งที่นอนอะคงจะแบบ max อะเต็ม max แน่ๆ ดูดิแค่นี้ยังแบบว่าโอ้โหฝุ่น โอ้ my god คิดว่าแบบแค่นิดเดียวอะเรายังได้ฝุ่นถึงขนาดนี้แสดงว่ามันต้องแบบว่าทำงานได้แบบลึกมากๆเลย หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการดูดฝุ่นไปแล้วนะทุกคน ให้ดูว่าแบบเฮ้ย มันแบบนี่คือที่ชาอธิบายไป อันนี้คือตัวดูดฝุ่นนี่คือถังเก็บฝุ่น เห็นไหมพอมันแยกกันนะทุกคนมันจะทำให้ตัวที่กรองฝุ่นตรงนี้มันไม่สกปรกเร็วอะเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนบ่อยๆ หรือต้องซื้อไส้กรองมาเปลี่ยนบ่อยเลย ชอบมากตรงนี้แล้วเราก็ถอดล้างทำความสะอาดได้นะคะ แล้วดู ดูจำนวนฝุ่นซะก่อน คือแบบอันนี้แค่ไถไปแค่ตรงผ้าห่มอะทุกคน ไม่ได้แบบไถแบบจริงจังแบบขนาดยกที่นอนอะไรมาไถนะชิชาคิดว่าถ้ายกมาไถอะน่าจะเต็มแม็กอะชิชารู้แล้วแหละว่าทำไมชิชาถึงเป็นแบบตื่นนอนมาแล้วเป็นภูมิแพ้อะเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าปัญหาตัวจริงที่ชิชาควรจะแก้ตั้งนานแล้วนะ ทุกคนยังไม่เห็นภาพตอนที่ตอนที่ไฟ ยู วี ซี ทำงานนะคะ คือพอเราวางท่าไปอะตรงนี้จะทำงานเป็นไฟเนาะ เดี๋ยวชาจะลองกดให้ดูแทนละกันนะคะ จะได้นึกภาพออกเนาะ แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็น ไฟขึ้นมา โอเคค่ะ ก็จะเป็นไฟประมาณนี้นะ แล้วก็จะบอกอีกว่าตอนที่ใช้เนี่ย ตรงเครื่องตรงนี้ค่ะ มันจะรู้สึกร้อนๆหน่อยนะ แต่ก็ไม่ได้ร้อนจัดนะคะ ก็คือมันก็คือมอเตอร์ทำงานนะแหละก็คือถ้าใช้เสร็จแล้วเราก็อาจจะมีพักให้มันแบบว่า cool down แป๊บหนึ่งเนาะ ที่ Amazing มากๆอ่ะ คือตรงนี้ทุกคนขนลุกมาก เห็นแล้วแบบ โอ้โห โอ้ my god มันเริ่มแบบเป็นก้อนๆออกมาแล้วเห็นปะมันจะเริ่มเป็นฝุ่นก้อนๆละแป๊บเดียวเองได้เท่านี้โห นี่เรานอนกับฝุ่นเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ที่จะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเสียงรบกวนนะคะ เครื่องนี้ไม่ได้ดังเลยนะทุกคน คือใครที่อยู่คอนโดแบบชิชา ใช้เครื่องนี้ไม่มีปัญหาในการรบกวนห้องข้างๆเลยนะคะ ชาคิดว่าคือเสียงทำความสะอาดแต่ไม่ได้เสียงดังขนาดแบบว่ารบกวนห้องข้างๆ ก็สามารถใช้ได้อย่างสบายใจเลยนะคะ ไม่รบกวนห้องข้างแน่นอนค่ะ มาพูดถึงข้อสรุปนะคะ หลังจากที่ได้ใช้เครื่องดูดไรฝุ่นของ iSuper นะคะ H หนึ่ง Max รู้สึกชอบมากๆค่ะ คือชอบมากๆจริงๆ รู้สึกว่ามันปลอดภัยมากอะ่ะ เนี่ยยิ่งโดยเฉพาะไอ้แทงคู่ของเขาตัวเนี้ย เห็นไหมว่าแทงเนี้ยยังสะอาดอยู่เลยอะ่ะทุกคน ไอ้แทงที่เขาเป็นเครื่องกรองกับแทงเก็บฝุ่นอะ่ะ ดีมากตรงที่เขาแยกกันทำให้เรารู้ว่าปริมาณฝุ่นอะได้เยอะเท่าไหร่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวกรองของเราก็ยังสะอาดอยู่ ไม่รวมกันระหว่างตัวกรองสกปรกแล้วบางทีอะเราใช้ไปไอ้ตัวกรองสกปรกแล้วแล้วเราดูดไปเครื่องดูดมันจะดูดได้สะอาดหรือเปล่า แต่คือตัวนี้ไม่ต้องแบบว่าคิดเรื่องนั้นเลยคือสบายใจได้นะคะ ใช้รู้สึกปลอดภัยกับคนใช้มากๆค่ะ ไม่รู้สึกว่าสิ่งสกปรกอะไปอุดตันเครื่องกรองอะทำให้เครื่องกรองมันดูดฝุ่นได้อย่างแบบไม่มีประสิทธิภาพ เราจะคิดว่าดูดฝุ่นไปดูดจริงไหมหรือฝุ่นที่มันอยู่ในเครื่องกรองอะจะเป็นอันตรายทำให้เครื่องพังหรือเปล่า ตัวนี้สบายใจได้ว่ามันไม่พังแน่นอน แล้วก็สามารถกักเก็บฝุ่นได้คือแยกกันเลยเนี่ย มาพูดถึงราคานะคะ เครื่องดูดไรฝุ่นตัวนี้เนี่ยราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวชิชาเนี่ยจะใส่ช่องทางการสั่งซื้อนะคะ เป็นลิงก์ใน description ข้างล่างไว้เหมือนเดิมนะคะ ใครที่สนใจสามารถเข้าไปกดสั่งซื้อได้นะคะ เอาจริงๆชาคิดว่ามันคุ้มมากๆกับการที่เราอะเสียเงินแค่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ทำความสะอาดเตียงได้ถึงขนาดนี้ไม่ต้องแบบว่าไปยกเตียงไปตากแดดเลย อย่างเราอยู่คอนโดอ่ะเราก็ไม่สามารถยกเตียงไปตากแดดได้อยู่แล้วนะ แล้วก็การซักผ้านวมผ้าปูของเราอ่ะ แต่พอซักแป๊บเดียวก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเกิดอาการแพ้อีกแล้วที่เกิดอาการแพ้ต่างๆตอนเช้าเนี่ยหรือว่าตอนนอนแล้วจามอย่างเงี้ยน่าจะมาเพราะไรฝุ่นเนี่ยแหละทุกคน ที่ชิชาอ่านคู่มือนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาห้ามดูดพวกเศษกระจกนะคะ หรือน้ำหกอย่างเงี้ยห้ามทำนะคะทุกคนดูดได้เฉพาะไรฝุ่นนะคะเป็นยังไงบ้างคะกับการรีวิวเครื่องดูดไรฝุ่น iSuper H หนึ่ง Max ตัวนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ หรือว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจจะซื้อเนาะสำหรับชิชาชาให้สิบเต็มสิบเลยนะ เตียงที่ชาคิดว่ามันสะอาดอะเตียงที่นอนอยู่ทุกคืนอะมันไม่ได้สะอาดอย่างที่เราคิดเลย มันจะมีไรฝุ่นเล็กๆ ที่เรามองไม่เห็นหรือสัมผัสไม่ได้อยู่เต็มเลยขนลุกมากแต่ใช้เครื่องนี้เรารู้สึกว่าโอเคเราปลอดภัยนะคะ คือเรารู้สึกมั่นใจกว่าเดิมอะเวลาเรานอนสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบไว้แค่นี้ละกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย ฝุ่นเยอะมาก